หลักสูตรฟิสิกส์ชีวการแพทย์เป็นหลักสูตรที่เป็นความร่วมมือระหว่าง คณะวิทยาศาสตร์กับวิทยาลัยแพทยศาสตร์และการสาธารณสุข ดังนั้น นักศึกษา ที่เรียนในหลักสูตรนี้จะได้เรียนกับอาจารย์ ในภาควิชาฟิสิกส์ ในคณะวิทยาศาสตร์กับอาจารย์ที่อยู่ในวิทยาลัยแพทยศาสตร์และการสาธารณสุข หลักสูตรฟิสิกส์ชีวการแพทย์จะเน้นการปฏิบัติเป็นหลัก ยกตัวอย่าง ในชั้นปีที่ 2 เราจะสอนให้นักศึกษาเรียนรู้การใช้งานทางด้านวงจรอิเล็กทรอนิกส์ ทางด้านไมโครคอนโทรลเลอร์ และก็ทางด้านการเขียนโปรแกรมเพื่อพัฒนาจำลอง หรือ สร้างภาพสัญญาณภาพทางการแพทย์ ในชั้นปีที่ 3 นักศึกษาก็จะได้เรียนเรื่องของปฏิบัติการทางด้านเกี่ยวกับพัฒนาอุปกรณ์ทางการแพทย์ ซึ่งอาจจะต้องใช้ความรู้ทางด้านของการจำลองที่อยู่ในปีที่2นะขณะเดียวกันในปีที่ 3 ยัง เรียนรู้ทางด้านเกี่ยวกับการใช้เครื่องมือทางการแพทย์ ขนาดใหญ่ เช่น เครื่องเอ็กซเรย์ เครื่อง CT เครื่อง MRI ในขณะเดียวกัน ในช่วงชั้นปีในปีหนึ่งของช่วงซัมเมอร์ของปีหนึ่งนักศึกษายังได้โอกาสในการฝึกทำโครงงาน แบบ ขนาดเล็กเขาเรียกว่า mini project ในโครงงานนี้นักศึกษาจะได้เรียนรู้ การทำอุปกรณ์ทางการแพทย์เบื้องต้น นักศึกษาที่เรียนในหลักสูตรนี้จะได้เรียน วิชาฟิสิกส์ชีวการแพทย์เบื้องต้นในปีที่ 2 ซึ่งจะเป็นการปูพื้นฐานให้นักศึกษาได้เรียนรู้การทำงานของเครื่องมือต่างๆทางการแพทย์ ในเบื้องต้น เพื่อที่จะเป็นพื้นฐานที่จะใช้พัฒนาการเรียนรู้การใช้อุปกรณ์การแพทย์ในระดับปี 3 แล้วก็ปี 4 ต่อไป ในการเรียนในหลักสูตรนี้ นอกจาก รายวิชาฟิสิกส์พื้นฐาน หรือรายวิชาทางด้านชีววิทยาหรือเคมี ที่เกี่ยวข้องนักศึกษายังต้องเรียนในรายวิชาที่เกี่ยวข้องกับคณะแพทย์ เป็นรายวิชาเกี่ยวข้องกับร่างกายมนุษย์สอนโดยอาจารย์ที่อยู่ในคณะแพทยศาสตร์ นอกจากนี้ในปี 2 นักศึกษายังต้องเรียนรู้เกี่ยวกับกายภาพร่างกายมนุษย์ผ่านรายวิชา Physiology and Anatomy ซึ่งนักศึกษาก็จะได้เรียนที่ วิทยาลัยแพทยศาสตร์และการสาธารณสุข ซึ่งสอนโดยอาจารย์จาก หน่วยงานทางด้านคณะแพทย์ และนักศึกษายังต้องเรียนอีกรายวิชาก็คือรายวิชาทางด้านพยาธิวิทยาในปีที่ 4 นักศึกษาฟิสิกส์ชีวการแพทย์จะได้เรียนรู้การทำงานจริงจากการฝึกงาน ในหลักสูตรนี้ชั้นปีที่ 4 นักศึกษาสามารถสร้างงาน ซึ่งงานที่เกี่ยวข้องก็จะเป็นอาจจะเป็นงานทางด้านอุปกรณ์การแพทย์การใช้เครื่องมือแพทย์ตลอดจนการสร้าง สัญญาณภาพทางการแพทย์ในรูปของ โครงงาน ทางฟิสิกส์ชีวการแพทย์ ในช่วงปีเดียวกันนักศึกษายังได้มีโอกาสไปฝึกงาน ตามสถานที่ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์การแพทย์เช่นบริษัทที่ขายอุปกรณ์ทางการแพทย์โรงพยาบาลที่มีการใช้เครื่องมือทางการแพทย์ตลอดจนหน่วยงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับทางด้านอุปกรณ์การแพทย์หรือวัสดุทางการแพทย์
ตัวนี้เป็นเครื่องแปลงสัญญาณที่วัดชีพจรจากปลายนิ้ว แปลงสัญญาณอนาล็อกค่ะมาเป็นสัญญาณดิจิตอลที่โชว์บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ค่ะขั้นตอนแรกเราก็จะใช้เซ็นเซอร์ที่ใช้วัดสัญญาณ ชีพจรที่ปลายนิ้วนะคะพันที่ปลายนิ้วค่ะแล้วก็
อืม
ตัวนี้จะเป็น เครื่องมือที่ใช้วัดความดันค่ะเราจะใช้ควบคู่ ดูความดันไปด้วยแล้วก็ดูสัญญาณชีพจรไปด้วยค่ะ
อ๋อครับ
ตรงนี้คือสัญญาณชีพจรที่วัดได้จากปลายนิ้วนะคะซึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็น
ตอนนี้คือปกติเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นปกติเลยค่ะสัญญาณจะคงที่ค่ะ
อ่า น้องมิ้วก็จะทำการใช้ ผ้ารัดใช่ไหมก่อนที่จะการตรวจวัดนะครับยังไงต่อครับ
ใช่ค่ะ ค่ะพอพันเสร็จแล้วนะคะเราก็จะ ปั๊มความดันไปที่ประมาณ160ค่ะก็คือตอนนี้ ตัวผ้าตัวนี้จะมารัดเส้นเลือดไม่ให้
อืม
เลือดเกิดการสูบฉีดค่ะก็เลยทำให้สัญญาณชีพจรที่ออกมาเป็นเส้นตรงเลยค่ะ
ตัววัดตรงนี้จะทำหน้าที่ส่งสัญญาณไปไหนครับน้องฟิล์ม
ส่งสัญญาณมาที่เครื่องนี้ค่ะแล้วก็
อ๋อ
ซึ่งสัญญาณที่เราได้จะเป็นสัญญาณอนาล็อกค่ะ
อืม
ก็เลยเครื่องนี้จะเป็นตัวแปลงให้เป็นสัญญาณดิจิตอลที่โชว์บนหน้าจอเลยค่ะ
ก็จะเป็นเส้นตรงแบบนี้
ใช่ค่ะ จะเริ่มปล่อยความดันออกเรื่อยๆค่ะ
ทำอะไร อ๋อตรงนี้
แล้วก็จะมาดูเทียบกับสัญญาณที่อยู่บนหน้าจอค่ะ หน้าจอ จะแสดงสัญญาณชีพจรค่ะที่วัดจากปลายนิ้วแล้วก็จะพอชีพจรขึ้นเราจะมาดูว่าความดัน ที่ได้ตรงนี้ความดันล่างอยู่ที่ประมาณ86ค่ะ
อ่า
ซึ่งถือว่าเป็นความดันที่ปกติค่ะ อยู่ที่ประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ ครับ
ก็คือความดันสูงกว่า 120 มิลลิปรอทก็คือควรไปพบแพทย์ค่ะอันนี้เรียกว่าความดันสูงค่ะ
อืม ครับ
ส่วนความดันต่ำก็คือต่ำกว่า80 มิลลิปรอทค่ะ
อ๋อ ซึ่งเครื่องนี้เราสามารถทำงานได้หลากหลายด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ยังสามารถทำงานในรูปแบบไหนได้อีกครับ
ก็คือวัด คลื่นเสียงของการเต้นหัวใจแล้วก็
อืม
วัดสัญญาณ การเคาะเข่าค่ะแล้วก็วัด
อืม
ความดันปอดค่ะ
ครับ สวัสดีครับน้องครับ
สวัสดีค่ะ
เรากำลังทำอะไรกันครับ
จะเป็นการ ใช้โปรแกรม Thonny ค่ะ เพื่อสร้างแบบจำลอง3มิติขึ้นมาค่ะ
ซึ่งเราจะนำไปใช้ประโยชน์ยังไงบ้าง
ก็คือเราสามารถเอาแบบจำลองที่เกี่ยวกับแบบของการแพทย์อะค่ะ ยกตัวอย่างเช่นฟันปลอม แขนเทียมขาเทียมมาเป็น มาทำเป็นแบบเลเซอร์แล้วเราก็สร้างแบบเป็น 3D เลเซอร์สแกนแบบนี้ได้ค่ะ
แล้ววันนี้จะมาโชว์อะไรครับในส่วนของวันนี้
ก็คือวันนี้นะคะจะมียกตัวอย่างเช่นจะเป็นรูป
อ่า
กล่องบล็อกสี่เหลี่ยมนะคะจะเป็น3มิติ มันจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ
ที่เรา
ก็คือ ใช่ค่ะที่เราเก็บภาพมา มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ
อันนี้คือโปรแกรมที่เราเขียนเองเลย
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่า โปรแกรมอะไรครับ
โปรแกรม Thonny ค่ะ
อือฮึ
โดยภาษาที่เราจะเขียนนะคะจะเป็นภาษา Python นะคะ
อ๋อครับผม
พอเราใช้โปรแกรมสร้างภาพออกมาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผลค่ะของ วัตถุของเราค่ะ อันนี้คือวัตถุจริง แล้วก็ส่วนข้างล่างก็คือจะเป็นรูปสามมิติที่โปรแกรมสร้างขึ้นมาค่ะ
อ๋อครับผม
แล้วก็จะมีหลายรูปทรงค่ะ เราสามารถ มีทั้งรูปทรง กรวยค่ะ ทรงกลม แล้วก็มี
อืม
เป็นรูปเค้กค่ะรูปเป็น step step เป็นขั้นบันไดอะค่ะ
อ๋อครับ เป็นไงเรียนยากไหมเขียนโปรแกรมยากไหม
ไม่ยากนะคะ
อ๋อ
ไม่ยากค่ะเป็น ง่ายๆเราสามารถศึกษาได้อยู่แล้วแล้วอีกอย่างอาจารย์แกสอนด้วยค่ะอาจารย์แกจะบอกว่าคำสั่งนี้เป็นตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะแกอธิบายโอเครู้เรื่องอยู่ค่ะก็เลยไม่ยาก
ไหน ไหนขอดูคำสั่งที่อยู่ด้านข้างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ หลักสูตรของเราจะมีการสอน Python ในชั้นปีที่2ค่ะแล้วก็มีภาษา
อืม
C ด้วยค่ะ
อ๋อครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทดลองเครื่องมือเกี่ยวกับการตอบสนองของหัวเข่านะคะเกิดโดยการเคาะเข่าเพื่อดูการตอบสนองของเส้นกล้ามเนื้อของบริเวณเข่าค่ะ
อืม
โดยที่บริเวณเข่าตรงนี้นะคะ เราจะมีเครื่องที่ใช้ติดในการวัดสัญญาณของการเคาะการตอบสนองแต่ละทีนะคะ โดยที่เส้นตัวนี้เราจะติดขั้วบวกขั้วลบบริเวณเส้นขาของเส้นกล้ามเนื้อของเรา แล้วก็เป็นตัวกาวค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะติดตั้งเครื่องต่างๆ เครื่องเคาะแล้วก็เครื่องของตัว ที่ใช้วัดสัญญาณการตอบสนองของเส้นกล้ามเนื้อนะคะ แล้วมาขึ้นในโปรแกรมค่ะ ทีนี้บริเวณโปรแกรมนะคะ เราจะตั้งค่าไว้2 Channel ค่ะ ก็คือ Channel ที่ไว้ดูสัญญาณการเคาะแต่ละครั้งกับ ตัวสัญญาณการตอบสนองของเข่าที่เวลาเราเคาะสัญญาณมันเป็นอย่างไรค่ะ เราจะดูอย่างนั้นค่ะ ถ้าสมมุติว่าเส้นขาของเรามีการตอบสนองได้ดีนะคะคลื่นสัญญาณเราก็จะลงปุ๊บ แสดงว่าถ้าทุกครั้งที่เราเคาะในแต่ละครั้งสัญญาณลงตลอดอย่างสม่ำเสมอ แสดงว่าการตอบสนองของเข่าเรานั้นดีค่ะ สังเกตเห็นนะคะนี่บริเวณที่เราเคาะนะคะ อันนี้คือจังหวะที่เราเคาะและนี่จังหวะที่สัญญาณขาของเราตอบสนองค่ะ จะสังเกตได้ว่าในการเคาะแต่ละครั้งนะคะคลื่นสัญญาณของเข่าเนี่ยจะมีการขึ้นลงของ ตัวคลื่นตลอดเวลาเพราะว่ามีการตอบสนองได้ดีค่ะ
อ๋อครับ
เราจะวิเคราะห์ออกมาว่าการตอบสนองของแต่ละครั้งของขาเนี่ย ถ้าของคนไข้ใช่ไหมคะ ถ้าตอบสนองดีเกินไปหรือว่าตอบสนองช้าเกินไป เราจะนำผลตัวนี้ค่ะ ไปให้ทาง โรงพยาบาลตรวจสอบอีกทีว่าต้องมีการรักษาอะไรยังไงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะ
สนุกไหมเรียน
สนุกค่ะ ก็เหมือนการได้ปฏิบัติเป็นอะไรที่แบบแปลกใหม่มากยิ่งขึ้นนะคะ ได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นเกี่ยวกับการตัวใช้โปรแกรมด้วย แล้วก็เกี่ยวกับเส้นกล้ามเนื้อของเราด้วยสรีระของเราด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ
นักศึกษาที่จบในหลักสูตรฟิสิกส์ชีวการแพทย์สามารถทำงานได้ทั้งภาครัฐและก็เอกชน นักศึกษาสามารถที่จะทำงานในภาคอุตสาหกรรมทางด้านผลิตอุปกรณ์ทางการแพทย์ ตลอดจนงานทางด้านวิจัยนะแล้วก็สามารถที่จะเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นปริญญาโทหรือปริญญาเอกทางด้านฟิสิกส์การแพทย์ หรือแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ที่ดูแลอุปกรณ์การแพทย์ในโรงพยาบาลนะ ในงานเอกชนอาจจะเป็นฝ่ายทางด้านอุปกรณ์การแพทย์ฝ่ายทางด้านตรวจสอบคุณภาพของอุปกรณ์การแพทย์ในสายผลิตในภาคอุตสาหกรรม